เออวิทใช้เบนเดอร์มันเด็ดไปแล้วโอ้โหมีคนเงินเจ็ดพันเก้าว่ะรวยจังเลยอะครับของเงินได้เปล่าวพอนี่จะอะไรเราจะเอาอะไรก็ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส่งบัญชีให้ต้องการอะไรจากผมต้องการเงินต้องการเงินมคะถามโง่โอลว์โอ้โหเอาว่ะ นท้้ายดก็แค่หนึ่งคันห้ามันยากหรอกตรงอยากโชว์เลยน้าทีมเราจะบุกยังไงทีนี้ก่อนเริ่มมันบอกว่าตอนที่เริ่มเลือกตัวมาแล้วมันไม่มีใคเกิลยบอกว่าเดี๋ยวก็กัดได้เยอะๆเดี๋ยวก็ชนะเองอ่ะไอ้เหี้ยกัดได้เยอะๆเป็นละมึงเอางี้เอางี้ให้บอลเปิดให้ให้บอลเปิด เปิดหัวมันน่ะหรอเปิดหัวเออเพราะว่าก็ถ้าสมมติบอลยิงไปไม่ตายไงบอลก็วาร์ปกลับมาเลยเดี๋ยวพี่เข้าช้าต่อให้เองเป็นแง่เรามีบอลถึงสองคนอพี่ก็ไปปากมนุษย์สกิลช่วยแล้วพี่อยากยิงนะอุ้ยสุดนุ่นซ้ายมีโอ้สองคน เอาไหนเวย้ยเอาไหนเว้ยบอลเอาไหนไอ้เฮ้ย,อยบอกแล้วมันต้องได้รับการชมคนคนนี้อีกอีก,อ,ก,อ,กอีกสักหนึ่งสอ,อกไป <enemy> เอาวะเขารีโหลดธรรมดาไม่ได้ด้วยไปร้อน yeah, <but> เออตอนนี้พี่ไม่ซื้อด้วยไหม oh. พี่เขาซื้อเฟนซี่แล้วกันเพราะว่าพี่เดี๋ยวพี่ซื้อสกิลเต็มช่วย ใช่ซ <OR> ื้อสกิลเป็นด้อพี่ใช้สกิลบ่อยถ้าเป็นตัวที่พี่มั่นใจอ่ะพี่ใช้สกิลบ่อยถ้าตัวนี้ไม่มั่นใจไม่ใช่ละฮะโซว่าพี่โคตรมั่นใจเลยตัวนั้นอ่ะใช้สกิลบ่อยมากใช้สกิลฟรีอยู่สกิลเดียวสกิลอื่นไม่ใช้แต่แล้วพี่ขอดสโอกให้ก่อนนะอปิดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แต่ว่าเอ้ยพี่ลืมสโมกอีกลูกหนึ่งตรงด้านไก่ะโทษไปแล้ว ไปด้วยใหยังไงไม่โดนเน่ะมูถามยิงเอ,อตายยเฮ้ย<ป>โอ้ทำไมไม่มีใครยิงไวเปอร์อะพอสมโมพีน,ะะมมน่นแหละใช่โอ้ยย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 มยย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 ไวเป,ปอร์ยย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 ยวยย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 ย้ไไวยยยยไยยยยย เฮ้ยแต่ไม่มีเกาะมันก็ตายอย่างนั่นไงอะเฮ้ยธรรมดาที่ไหนอะชิสเจพี่ปิดสองฝั่งโอ้โหโชคดีนะสโมไปก่อนโอ้ไปต่อไม่ได้โอ้โหมาทุกอย่างทุกชุดพี่มีสโมอีกลูกหนึ่งถ้าจะโรเตทก็โรเตทได้มีมีนบอลบอลบอลอย่าออกมั่วนะอย่าอย่าเพิ่งนะโอเคมนอยู่นี่สวยพี่ อีกตัวเดียวพี่ตัวเดียวไอีกตัวเดียวเอ้ยรอก่อนพี่รอรอรอรรอรรอมีดรอมีดโอ้โหไอ้กูบอกมึงทำไมเนี่ยเคโอมันตัดตรงนี้ตลอดเลยโคดีหลังหลังหตายเคโอมันอยู่กบตลอดอ้ามอ้าเอาถอยถออ โอเค KO ไปนู่นละเรียบร้อยเห็นนั่นตายเลยนะข้บนข้บนข้บนมีสี่ตัวนึง Boost speed b o t แล้ว Boost s p ด้วยน่ารักมากโอแปดสิบมันจะตายไหมเนี่ยเฮ้ยมันจะตายไหมมันจะตายไหมขามคามอาออเออ๋ ปืนนี้คุ้นว่ะบอลบอลบอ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 เนี่ยมัวแต่นี้ไงอดฟินิชเลยเฮ้ยสิบเก้าแล้วสิบเก้าแล้วสิบเก้าพี่ก็ที่หนึ่งแล้วดิใช่ดิพี่ส่งให้มันดิโยนให้มันโยนให้มันไม่ได้ไม่ได้ถ้าโยนให้คนอื่นคนอื่นถือมันก็เหมือนเดิมเออเหรอมันต้องใช่คือมีแค่ที่หนึ่งเท่านั้นแหะที่จะเห็นออร่าเก้ยแกูวักหลายว่ะจริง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 อ่ะไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่ออาร์มอาร์มลองดูอาร์มอันนี้อ่ะ อาคุณไม่ซื้อแล้วกันอะบอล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 ไม่ได้ซื้อมึงเก็บมาไขว้ยันนีว่าวันนี้ว่าไม่ซื้อละสกินเนี่ยนม่ตออ๋อเฮ้แต่คารมบิดเหมือนเท่นะบอลบอกว่าเราจะซื้อแยกแค่คารมบิดตัวเดียวเออเฮ้ยโอ้เกือบแล้วพี่ไม่อยากเข้าก่อนอะกลัวตายอ่ะบอลคือจะไปกูไปอยู่บีไงตอนเนี้ยซังมันเล่นเหมือนเดิมเลย อักสุดไปเบี้ยคือมันเอาสไปไปอะว the f ฟั k อ๋อศูนย์ส uh, okay. ีสามตายได้ไงเนี่ยเอ้าโดนเข้าหลังโอเคล่อหลวงได้เยอะแล้วเรน่าโลมากอ่ะไม่ถึงดาเมที่พี่ทำมันโลมากสุดเนี่ยพูดทำไมมให้กำลังใจมันพึกเขิม จำไหมคไม่ได้เฉยดฉายแต่พี่ปงที่รักพี่ปงนั่งหลบเลยละแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยิงเฮ้ยมันไม่ตายยังจะถเฉวจะถเฉวอ่ะต้องใครมาใครเดี๋ยวพี่ขอดูหมาหน่อยโอเคมันมาสองตัวแต่อามใจเย็นนะฮืบายฮืบายฮืบายฮือบายก่อนเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นเหรอวะหนันมันเจอได้ไง มันติดแฝดเลยนะวิกรคอยก็เกินว่ะโอเคออกชนะแล้วทันชนะแล้วสรุปกูทันเจ็บเหรยสิบเจ็ดเว้ยสิบเจ็ดเว้ยอเล่ตอเล่ตอเล่ก็เฮี้ยแล้วเนี่ยในใเอามาถือได้ลองมาถือได้อยากเห็นนี่นี่ยแปลว่ามันจะมีออร่าอ๋อแสดงว่าถ้าพี่ซื้อให้ผมตอนที่ผมทอแฝดผมก็จะมีออร่าใช่ปะใช่ใช่คือถ้าอาร์มอยู่ที่หนึ่งอะพี่ซื้อให้อาร์มอ่ะโยนให้อาร์มอาร์มก็จะเห็นออร่าเฮ้ยเราพี่ก็สามคนไหม เล่นแล้วเดสแมทนะครับถ้าเดสแมทนี่นี่แบบไอเดสแมทก็ยังที่หนึ่งยากอ่ะครับก็เล่นอะตอมแบบโอ้โหพีสมองให้แป๊บนึงขอสมองให้ก่อนนะครับใจเย็นนะครับโอ้โหสมองไม่ได้แล้วกดเขียนสกิลนี้เลยมันบอกแคนวีโกเอมันพูดแคนวีโกเอแคนวีโกเอ ไปไปไปเอกกเอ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 ดี๋ยวดพี่สมอลลหอกพี่สมอลลหอกพี่สมอลลหอกพี่บอลถอยพี่บอลอ่าอ่าไขี้เสพไปกูมันตายตรงไหนตายในไซด์ด้วยอัมเจนพี่ดูขวาดูขวให้พี่ดูบนเฮ้ยมันอยู่อยู่ในอู่นูอยู่นู้นได้ไดโอ้แฟด เพียบดูไม่ได้อะโอเคอ๋อย่างจัดรอดได้นะพี่เนาะมันเล่าอยู่พี่ตรงนั้นมันเล่าอยู่ได้เท่าไหร่ว่าพี่ต้องโดดเอ้อพี่นั่นไงว่าแล้วกำลังพูดเลยพี่ต้องโดนลุมจิงทะลุตายเอาแล้วไม่น่าอยู่ตรงนี้เลด้วยน่ายู่ว่าคบวชสองนัดว่ะไอ้สองนัดก็จัดไปอีกสักหนึ่งศพไปอีกสักหนึ่งศพบอลอีกสักหนึ่งศพ นั่นน่ะมันกู้อยู่ด้วยกู้อยู่ด้วยนี่กูวางให้มึงเลยนะเนี่ยไอ้เหี้้ยวางงใหมึเลคือเพื่อการนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ใช่ลูกโม่หรอยิงหัวเลยนะบอลยิงหัวเลยบอลยิงหัวยิงหัวเออสูงไหมสูงไหมสูงไหมอ๋อชนะแล้วอ้า๋ออ๋ออ๋ออ๋อเหมันไม่มากู้จริงไหมเนี่ยอ้าวโอ้โหจังหวะนี้บอลอ๋อมันก็ยังอยู่ใส่นี่อะไรกูเฮ้ยเจ๋งว่ะกูวางทุกอย่างไว้ให้เพื่อมึงแล้วอ่ะคือกูวางคิดอานคุณไม่ถึงว่าที่มีผลก็ตัวนัดนแหละ มึงที่สุดยอดตรงนี้เราชอบคำนี้จริงชอบติิงกจะไปบีจริงออกมีไวเปอร์นะเป็นน่ำมันมีเทสที่เละพี่โอ้ตายด้วยโอ้ตายด้วยไม่ได้ตื่นด้วยเนี้อโัวใครหัวใครอ๋อเพราะว่าเป็นแฟกเตอร์ได้คือมีกลมโอ้ใครเ่มันเป็นภารกิจลับหรือเปล่าวะ โหหนักเลยอันนี้ตัวนี้น่าจะแบบอืดมานานอันนี้อันนี้มกิดเลยใช่ไหมโอ้โหเฮ้ยโอ้โหมีคนเงินแปดพันแปดร้อยห้าสิบวะดูดิดูไว้ไม่ได้แต่ไม่ไม่มีเงินนะไม่พี่พี่พี่บายเอ้ยตอนนี้พี่ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ได้ไม่มีตังค์นะขอเลยขอขอขอได้เอได้ขอได้เดี๋ยวพี่เปิดให้ไอ้เจสอะมันแม่นที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวพี่ขอบับตัวเองก่อนเฮ้ยพี่ลืมสโมว์ว่ะโทษเอาตรงนี้แหละอัดมันสามลูกนี่แหละมานั่นไงเห็นไหมบอกแล้ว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 แล้วทำไมพี่ต้องตายด้วยวะเนี่ยข้างบนน่ะเออเลยน้าตายแล้วเลยน้าตายแล้วเอ้ยอีกนโอีกนัดมันอีกนัดเดียวเอง โอ้โงตังมากเนี่ยตังมากเนี่ยจังมากเนี่ยเฮ้ยเคโอนาเตียวนาเตียวพิมพ์พิมพ์บอกเขาพี่บอกเขาเออคืนนั้นเองมึงก็อุตส่ามึงก็ยังอุตส่าห์ไปเอาหัวกูณหมอจริงที่งไปเอมันจะมีเศษอ่ะดิกระแพงมันนี่ขัดขวางไปเองมีเศษไปมีศพเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปเนี่ยไม่ชอบอ่ะเฮ้ยชอบแค่ที่เฮ้ยโอ้ยิงกันเลยนี่ว่า เฮ้ยเอาแล <were S 1> ้วเอาแล้วเอาแล้วคนนี้ตายรู้สึกเคือเขิมก็บอกว่าไปดีอินโซเฮออข้าข้ามปเนี่ยข้ามปเนี่ยข้าไปเนี่ยโอเคเอามีบอลอีกตัวเอ้าเฮ้ยมันสะบัดมาเข้าหัวพี่ได้ไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปบอกว่าเราอะตลบเกินไปละเฮ้ยไม่เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันดีแล้วนะเว้ยนี่ไง โอเวอร์ไทม์ไปดิมันเข้าเออีกฝั่งหนึ่งป่าวสวยไล่ะแล้วมันยังไงอ่ะเดี๋ยวตานะเอาเห็นพี่บอกมันพีกอ่ะพีกเก่งจริงจริงกลับไปดูกลับไปดูเดี๋ยวพี่ขอไปดูบีก่อนเออแล้วเดินกลับมาบีเฉยบีป่ะหรือว่าบีแล้วแหละก็มันเอาออฟมาเลยว่ะมันเอามันไม่ออฟมังกรวิเทียร์พ่งอาออฟมังกร <laughs> โอ้เกือบตายบ้าเย้ยอ่ะมาแทนพี่หน่อยสวยมีตัวนึงมีมีเลนา่าสาย,าสายโอเคสวยเลยนา่าตายสไปดอกโคฮ่าสวยพี่ ไปกดอันตี้เน็ดไปกดอันตี้เน็ดอยากดูท้องฟ้าสีแดงไม่ต้องอัตีนเน็ดแค่โดนมาถึงก็พอมาแล้วเออไม่ทันมันไกลไปหมายถึงมันนานไปเดนไพรอ่ะบอกปะบอกดิงเฮ้ยคือคนที่ยิงหัวพี่ว่ะบอกแบ็คแน่นอนเลยไปยิงบอกแบ็คเลวมีมีเลน่ามีเลน่าตลอดถ้าแล้วมึงแล้วมึงยิงตัวหลังเจ็บกว่าเดน โลเทีนไหมโลเทีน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 โลเทียนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอสร้างความเนียนขอสร้างความเนียนเพิ่มไอ้จัลลามาอําเนอเล่นแผนเล่นแผนคนเรามันมีแผนเยอะเรามันแบบเล่นแผนไม่มีแอคแท็กเกอร์สวยเอาโดนเช็คโอ้ไอ้เขี่ยมันขึ้นไสุดเห้ยใจมันขึ้นใจมันขึ้นเลย ช่วยทำไมล่ะแค่แค่นั้นเองต้องซื้อแล้วปะ่ะเออต้องซื้อสกิลแล็บบอลเลยเอาอ,อ,อะไรนะไม่ต้อได้กินอะไร <laughs> เลยอ,อย่างชอบหรือว่าที่ผมซื้อไปแล้วไม่อยากซื้อซ้ำอ,อ๋อก็ได้ก็ได้ถือว่ญญายอมรับเดี๋ยวะ <laughs>